แสดงช่วงเวลาที่นำมาซึ่งรอยยิ้ม แม้มรสุมชีวิตคู่จะสงบลงแล้วสำหรับนางร้ายตัวแม่หนิง ปณิตากับสามีจิน จรินธรรมวัฒนะแต่ในส่วนคดีความฟ้องร้องบุคคลที่ 3 นั้น ต้องรอไปตามนัดศาลเพื่อไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ ซึ่งทั้งหนิงและจินยังคงทำหน้าที่พ่อกับแม่ดูแลลูกสาวสุดที่รักน้องณิรินเป็นอย่างดี ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวณิรินได้โพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เนื่องในโอกาสพิเศษแม่หนิง พ่อจินเดินทางไปให้กำลังลูกสาวคนเก่งขึ้นโชว์แสดงละครเวทีกับเพื่อนๆที่โรงเรียนพร้อมทั้งแท็กตรงไปที่ไอจีคุณแม่และเขียนแคปชั่นด้วยว่า Thank you Mom Dad and Tirorin Uncle and Grandma love you all for supporting me Brighton College Bangkok SHIEKTHEMUSICALJR ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการของแม่หนิงแหกกดไลค์ส่งหัวใจให้หลานสาวรัวๆส่วนแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเนืองแน่นอาทิข่าวใหม่หรือเปล่าคะทำไมเห็นภาพคุณหนิงกับคุณจินเราดีใจตามไปด้วย ยิ้มตามเลยมีความรู้สึกอิ่มเอมใจมีความสุขบอกไม่ถูกเลยค่ะชุดแม่สวยมากค่ะ เป็นภาพที่ perfect มากค่ะเห็นแล้วดีใจค่ะน้องณิรินดูมีความสุขน่ารักมากค่ะทำไมเห็นรูปแล้วเผลอยิ้มดีใจออกมา โดยไม่รู้ตัวก็ไม่รู้นะคะรักๆนะคะแม่หนิง และอื่นๆ